สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน่าสนใจจากคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเอ่อเรื่องเกี่ยวกับปัญญาการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากๆครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องสาลกชาดกกันนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้มาจากอรรถกถาที่เขาอธิบายขยายความพระไตรปิฎกอีกที
ค่ะ เป็นชาดกที่ให้ข้อคิดดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องมันเริ่มที่วัดพระเชตวัน เกี่ยวกับสามเณรรูปหนึ่ง คือท่านสึกแล้วสึกอีก บวชใหม่ สึกใหม่ ซ้ำๆอยู่อย่างนั้น
อ๋อค่ะ
สามเณรก็รู้สึกว่าเอ่อพระอาจารย์เนี่ยอบรมเข้มงวดเกินไป ไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของท่านเลย
อืม ค่ะ เข้าใจได้นะคะ บางทีการสื่อสารอาจจะไม่ตรงกัน
ใช่ครับ แม้พระอาจารย์จะพยายามเอ่อเกลี้ยกล่อมให้กลับมาบวชอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้สามเณรปฏิเสธเลย แบบหนักแน่นมาก
เด็ดเดี่ยวไปเลยนะคะ
ไม่ยอมกลับไปจริง ๆ ครับ จนพระภิกษุรูปอื่นๆก็คุยกันว่า เอ๊ะทำไมสามเณรน้อยรูปนี้ถึงใจเด็ดขนาดนี้
ค่ะ แล้วพอพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้เข้า พระองค์ก็เลยตรัสว่า โอ้ ไม่ใช่แค่ชาตินี้นะ ที่สามเณรเป็นแบบนี้ คือมีความเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็ตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดแบบนี้
อ๋อ หมายความว่าในอดีตก็เคยเป็น
ใช่ค่ะ พระองค์ตรัสว่าในอดีตชาติเนี่ย สามเณรก็เคยเป็นผู้มีปัญญาหลักแหลมมาก่อนแล้ว พระองค์ก็เลยทรงเล่าเรื่องสาลกชาดกเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะแสดงให้เห็นถึงปัญญาแต่หนหลังของท่าน
น่าสนใจครับ เล่าเลยครับ เรื่องในอดีตเป็นยังไงครับ
คือในอดีตนะคะ พระโพธิสัตว์ตอนนั้นท่านเกิดเป็นพ่อค้าขายข้าวเปลือก
ครับผม
แล้วก็มีหมองูคนหนึ่งเอาลิงแสนรู้ตัวหนึ่งชื่อสาลกะมาฝากไว้
อ๋อ ฝากลิงไว้กับพ่อค้า
ใช่ค่ะ ฝากไว้เจ็ดวัน กำชับด้วยนะคะว่าให้ช่วยดูแลดีๆหน่อย ลิงตัวนี้แสนรู้มาก
ครับ ก็ดูเป็นการเริ่มต้นที่เอ่อไว้วางใจกันดีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่พอครบเจ็ดวันเท่านั้นล่ะค่ะ หมองูกลับมา
กลับมาแล้วเป็นไงต่อครับ
กลับมา กลับทำเรื่องไม่คาดคิดเลย คือแทนที่จะขอบคุณหรือว่ารับลิงคืนดีๆ หมองูกลับเอาไม้เรียวมาตีเจ้าสาลกะ แบบไม่มีเหตุผลเลยค่ะ
อ้าว ตีทำไมล่ะครับนั่น
นั่นสิคะ ตีเสร็จก็ผูกเชือกไว้เหมือนเดิม
โอ้โห อย่างนี้ลิงก็แย่สิครับ
ใช่ค่ะ เป็นการกระทำที่เอ่อสะท้อนอารมณ์มากๆ ไม่ใช้เหตุผลเลย ซึ่งจุดนี้แหละค่ะที่ทำให้สาลกะต้องคิดใหม่แล้ว
ครับ พอโดนตีแบบไม่มีเหตุผล สารกาก็คงรู้แล้วว่า เอออยู่ต่อไปไม่น่าจะดีแน่
ถูกต้องค่ะ ลิงฉลาดมาก พอสบโอกาสก็เลยแก้เชือกหนี
ๆหนีไปไหนครับ
หนีขึ้นไปบนต้นมะม่วงใกล้ๆแถวนั้นค่ะ แล้วก็นั่งกินมะม่วงสุกอย่างสบายใจเลย
ฮ่าฮ่าฉลาดจริง
ไม่แค่นั้นนะคะ ยังแกล้งปาเม็ดมะม่วงใส่หัวหมองูที่เผลอนั่งหลับอยู่ข้างล่างต้นไม้อีกด้วย
ๆ โอ้โห มีการเอาคืนด้วยนิดหน่อย
ค่ะ เป็นการตอบโต้ที่ฉลาดมาก แสดงว่าประเมินแล้วว่าตรงนี้ปลอดภัยกว่า แล้วก็เลือกที่จะหนีออกมาทันที
แล้วหมองูทำไงครับพอตื่นมาเห็นลิงอยู่บนต้นไม้
พอตื่นมาเห็นก็พยายามใช้ไม้อ่อนเลยค่ะ คราวนี้ พูดจาหวานล้อมต่างๆ นานา
เอาเปลี่ยนท่าที
ค่ะ บอกว่าโอ๊ยรักนะ อย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะเลี้ยงดูให้ดีกว่าเดิมลงมาเถอะนะอะไรแบบนี้
แล้วลิงเชื่อไหมครับ
สาลกะไม่เชื่อเลยค่ะ คือมองทะลุคำพูดหมดเลย เห็นการกระทำที่มันขัดแย้งกันชัดๆ
ครับผม
สาลกะก็เลยปฏิเสธไปอย่างฉลาดเลยค่ะ บอกว่าตอนฉันดีๆ เนี่ย ท่านยังเอาไม้เรียวมาตีฉันเลย
ใช่
แล้วตอนนี้จะมาพูดหวานๆให้ฉันกลับไปเหรอ ไม่มีทางหรอก
เด็ดขาดมาก
ค่ะ ฉันขออยู่กับมะม่วงสุกบนต้นนี้ดีกว่า ท่านไปทางของท่านเถอะ ฉันไม่กลับไปแล้วล่ะ พูดจบก็กระโดดหนีเข้าป่าลึกไปเลย
โอ้โห จบแบบนี้เลย เข้าป่าไว้เลย
ใช่ค่ะ เข้าป่าไปเลยไม่กลับไปอีกแล้ว
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วพระพุทธเจ้าท่านเชื่อมโยงเรื่องนี้กับปัจจุบันยังไงนะครับ
ค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลยว่า ลิงสาลกะที่ฉลาดรู้ทันสถานการณ์เนี่ย ก็คือสามเณรน้อยในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อ๋อครับ แล้วหมองูที่แบบใช้อารมณ์ตีลิงล่ะครับ
หมองูในตอนนั้นก็คือพระเถระที่เป็นอาจารย์ของสามเณรในชาตินี้นี่เองค่ะ
อ๋อ เป็นอาจารย์นี้เอง
ส่วนพ่อค้าข้าวเปลือกใจดีที่ดูแลลิงก็คือ พระองค์เองสมัยที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าแก่นของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือเรื่องของปัญญาใช่ไหมครับ การมองสถานการณ์ตามความเป็นจริง แม้จะเจอคำพูดสวยหรู หรือว่าเจอแรงกดดันก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นปัญญาที่มองทะลุเปลือกนอก หรือคำพูดหวานๆนะคะ ให้เห็นถึงการกระทำจริง ๆ หรือท่าแท้ของสถานการณ์ แม้ว่าจะถูกหว่านล้อม ถูกบีบคั้นจากคนที่มีอำนาจ หรือคนที่เคยผูกพันก็ตาม
ครับ
และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความกล้าหาญด้วยนะคะ ที่จะตัดสินใจเลือกทางที่มันถูกต้อง ที่มันปลอดภัยสำหรับตัวเองจริง ๆ
อืม เรื่องนี้มันสะท้อนกับชีวิตปัจจุบันได้เลยนะครับ หลายครั้งคนเราก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์คล้าย ๆ กัน คือมันอึดอัดไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ก็เอ่อไม่กล้าปฏิเสธ
ใช่ค่ะ ไม่กล้าเดินออกมา
เพราะเกรงใจบ้าง หรือบางทีก็อาจจะหลงเชื่อคำพูดที่แบบดูดี แต่การกระทำมันไม่ใช่
ใช่เลยค่ะ มันเป็นความท้าทายที่เราต้องเจออยู่เรื่อย ๆ เลย ไม่ว่าจะในที่ทำงาน หรือในความสัมพันธ์ต่างๆ หรือแม้แต่เวลาเราเสพข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ เราก็ต้องพยายามแยกแยะระหว่างคำพูดกับการกระทำจริง ๆ หรือเจตนาลึกๆที่ซ่อนอยู่
ครับทำให้เห็นเลยว่าการเข้าใจสถานการณ์ตามจริง แล้วก็กล้าตัดสินใจเพื่อตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อยอดไปอีกนะคะว่า เอนอกจากที่เราจะรู้ตัวแล้วเมื่อเจอสถานการณ์ที่ไม่โอเค แล้วเลือกที่จะเดินออกมาแล้วเนี่ย เราจะฝึกฝนหรือพัฒนาปัญญาญาณแบบลิงสาลกาหรือสามเณรน้อยเนี่ยให้มองทะลุสถานการณ์หรือคำพูดโน้มน้าวต่างๆได้ตั้งแต่เนิ่นๆได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราต้องเจอกับความคาดหวังหรือแรงกดดันจากสังคมจากคนรอบข้างหรืออาจจะจากผู้ที่เราเคารพนับถือมากๆอะค่ะเราจะมองให้ออกตั้งแต่แรกได้อย่างไรอันนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ น่าคิดตามมาก ๆ ครับว่าเราจะพัฒนาปัญญาตรงนี้ให้เท่าทันสถานการณ์ได้ยังไงตั้งแต่แรกเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องก่อน